สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านมื้อนี้เยข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตาม ตัวเลขแนวทางความฝันกับน้าสมปองค่ะน้าสมปองนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นตัวเลขแดงจึงคืงลอยมาบนอากาศค่ะ ค่ะเรื่องราวความฝันของน้าสมปองสีหายแนวทางอย่างไรกะไปฟังเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของน้าสมปองค่ะ
สวัสดีค่ะนาสมปองค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะน้าสมปองค่ะ
ค่ะ เป็นคลิปแรกเนาะที่ได้มาติดตามนาสมปองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้สวยหลายให้ไหลบ่มักดำเลยเนาะผมนี่เนาะมักขาวเพิ่นได้จัดขาวให้แม่นบ่
<laughs>
ค่ะ แต่ว่าคนก็ยัง
เออ
บ่ทันเฒ่าเนาะหากมักขาว
ค่ะ
ค่ะ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นนี่ฝันดีเขาได้ยินเพิ่นคนเว้าให้ฟังเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นฝันนี่สิได้โชคประจำฝันเห็นแต่ตัวเลขลอยมา
อืม
เป็นตัวไหน
ได้สี่เจ็ดยังวะ
ได้สี่เจ็ด
แดงจึงคืน
ตัวแดงจึงคืงลอยมากลางอากาศจังซี่บ่
เออลอยมากลางอากาศเลยเขาก็หับเอาเนาะ
ค่ะ
เขาก็จับเอาลงมา
มีมีคนโปรยลงมาบ่หรือจังได
อืม
บ่มีบ่เห็นไผโปรยแต่ว่าเห็นแต่มันปลิวลงมาแวบแดงแวบแดงแวบแดงแวบมาว่าเอ้ามันเอาเหล็กอิหยังล่ะมันลอยมานี่เขาก็เลยเอามือซึบลงมา
แดงจึ้งครึ่งเลยบ่
เออ
โอ
แดง้เขืองมือก็หาได้เว้ย
ค่ะ
มือก็หาเนาะ
หาสี่เจ็ดยังวะเฮาก็หาเจ็ดพอดีกันยัง
ได้อายุห้าสิบเจ็ด
เออหาเจ็ดหาแปด
ค่ะ อายุหาห้าเจ็ด
อายุห้าสิบเจ็ดปีทวนบ่
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดเออ
ย่างห้าสิบแปด
กวบกวบอย่าง
ย่างห้าสิบแปด
ค่ะ
ย่างห้าสิบแปดเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าซื้อเลขสี่เจ็ด
แต่ว่าก็มาเสียงหกหานะก็เลยมาฝันตัวนี้ว่าสิแก่ความฝันให้ฟัง
อ๋อ ซื้อเลขสี่เจ็ดมาเสียงหกห้า
แม่น
ค่ะก็มาฝันแบบ
ค่ะพันจังใดบัด
ฝันว่าเขาเจ้ามานำเฮาแล้วว่าพระราชาอยู่เมืองหลวงมักเขาแห้ง
อืม
ก็เลยให้สนมเสนาเพิ่นมานำเฮา
ค่ะ
ค่ะ
กั้งจ้องมาเป็นแถวมีแต่คนแต่งตัวแบบโบราณนะเฮ้ย
โอ
โอ
กระโจมโ
้
้
จมเดียวนะ
ใส่โจมกระเบียน
แม่น
โอ้
มาเป็นแถวเฮาว่าเอ้า
โอ้ยเว้ามากคนคิงลูก
หันละมาหยังน้อหลายเดี๋ยวเฮาว่า
ค่ะ
ค่ะ
เอามานำเจ้าไปให้พระราชาพระราชามักเจ้าแห้งแห้งว่าซั่นว่าเพิ่นเห็นเจ้าเพิ่นมักเจ้าแห้งบาดเนี่ยเฮ้ยสิเข้าไปในว่างบ่นอกก็จักอีหยังในอู้หลายแห้งจนสิไปฮอดวันซะ
โอ้ ค่ะ
โอ้จนได้จนได้เข้าไปพุ่น
แม่นเข้าไปพุ่นเพิ่นก็นอนอาบน้ำทาแป้งทาเฮาเด้อเว้ย
โอ้ค่ะ
โอ
ค่ะ
้
เฮาเข้าไปเฮาก็เลย ไปอาบน้ำน้ำเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เฮาก็แก้เสื้อออกอ้าวแก้เสื้อออกบัดนมเฮาจะได้จังมาฮอดพี่เฮ้ย
นมย่านออกมา
นมเฮาย่านฮอดหัวเข่าเนาะ
โอ้
อุ้ยเพิ่นว่าแน่เบิ่งหน้าตาคือจังงามแท้บัดทนมคือออกมาจังสั่นบ่เอาดอกเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นบ่เอาบัดนี้
เฮาว่าเอาไปเอานมมาจังได๋สิบ่เอาหนูเฮาก็ว่าสิเนาะเขาสั่น
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนเด้อเฮาว่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าเป็นพระราชาก็บ่ได้อันซ่อนเฮาก็ว่าเลย
ค่ะ
ก็เลยหายขึ้น
เออเฮาก็หันหลังกลับปั๊บเพิ่นก็เจ้าแขนเฮาไว้บ่ให้เฮามา
โอ
อืม
ห้วย
้
ทั้งหน้าบ่งามก็สร้างทั้งหลังงามอยู่เพิ่นว่า
อ๋
โอ
เฮ้ย
อ้ค่ะ
เพิ่นก็บ่กอดเฮาเนาะมาโอบเฮาเนาะ
ค่ะ
หำมันจะได้ยังย้อนออกมาซ้ำกันก็นุ่มเฮาบัดนี้เฮ้ย
อา หำก็เห็นเป็น
โอ
หำเพิ่นน่ะก็
ของลับเพิ่น
้
ซ้ำนุ่มเฮาร้อยสองไข่ออกมาเฮ็ดเตินเฉินซ้ำกันก็นุ่มเฮาแม่
อื มค่ะตัวนี้ก็สำคัญคือกันในนี่
สำคัญเนาะ
จังว่าสิแปลเป็นตัวใดเฮาบ่เฮาเสียงเลขหกหาเด้
เชียงเลขหกห้าแต่ฝันแนวนี้เนาะ
แต่ว่าเฮาไปแก่ เฮาไปแก่ผู้เฒ่าฟังมันว่าหกหานางเฮาบ่ได้เว้าเด้
กับกระตกตัวเก่าคือเก่า
ค่ะ
เออ เฮาว่ากันบ่เอาก็บ่ได้อันซ้อนแล้วก็สิเมื่อแล้วเฮาก็ว่าเนาะ
โอ้
ก็มาเศร้าแค่นั้นไว้อุ้ยทางหลังคืองามอยู่ซั่นว่า
ฝันนี่ก็ สำคัญแฮง
แต่ว่ามีแต่คนนุ่งโจมกระเบนที่เลยแต่งโตแบบนอมัดผมจุกเนาะเฮ้ยจุกบ่ทุกคนเลย
อืม มารับเอานั่นบ่
แม่น
หลายบ่คน
หลายแม่งเนี่ยว่าสองสามผลเฮ้ยปูผมอย่างดีด้วยเพื่อน
อ๋อ ปูพรมอย่างคัก
เฮาก็ย่างน้ำกลนเขาเขาก็กล่องจ่องเฮาเนาะ
โอ้กาง
ค่ะ
กลางเฮาก็ย่างไปนำเขาเออ
จ้องให้พร้อม
เฮาว่าสิมาก็บ่บอกบ่ได้แต่งตนแต่บ่แต่งก็งามละเจ้าพระราชาสอนมาแต่ใน
ในห้องพุ่น
ในวังเพิ่นเลย
ในว่างเพิ่นพุ่น
บ่แต่งก็งามแม่ล่ะข้อยเบิ่งรูปทรงองค์เอวเจ้าแล้วเพิ่นว่า
โอ้ค่ะ
กูว่ากูสิตาย
โอ้ฝันดีแฮงเนาะ
ฝันดีค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกับฟัน ฟันบ่ได้ฮอดปานนี้ยังถือลอตเตอรี่นี่
ยังถือเสย
อืมถูกลอตเตอรี่
เออ
ตัวนี้ฝันสำคัญคักเนาะ
เสย
ตัวนี้ฟันสำคัญค่ะ
เพิ่นให้ตัวเลขมาแล้วเนาะลอยมาก็คือสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
แม่
ไปเสี่ยงเลขหกห้าพัดมีผู้มารับเอาเขาไปในวัง
ถูกต้องบานนี้เมื่อคืนฟันซ้ำเด้อเว้ยซ้ำตัวเก่า
เพิ่นมัก
โอ
ฝัน้แนวไหน
ตัวใดเนาะค่ะ
บานนี้เป็นสะพานเนาะเมื่อคืนเนาะ
ค่ะ
ซ้ำต่อตัวเก่าเด้ต่อตัวนั่นละ
ค่ะ
ค่ะ
เอาเพิ่นว่าบัดนี้เจ้าเมื่อ ให้เจ้าไปสะพานใหญ่เด้อว่าซั่นว่าเอามาเฮ้ยสะพานเฮ็ดเออเติดบักใหญ่กว้างเนาะมีแต่เหล็กด้วยเขาเฮ็ดนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
คนก็แบบหลายยืนแนมเฮาเบิ่งเฮาน่ะแม่
อ๋อแบบเก่า
ยืนกอสะพานทั้งสองข้างเนาะคนน่ะแม่
ค่ะ
ค่ะ
มาเบิ่งเมียพระราชาคนใหม่ยังฝันต่อบางทีล่ะ
ฝันต่อขึ้นใหม่
แม่น
โอ้
ขึ้นใหม่แต่ว่าฝันต่ออันเก่า
แต่ว่าฝันโตอันเก่า
มาเบิ่งเจ้านำว่าซั่นว่างัวเอ้ย งัวก็มาทางหลังเทียมเกียนมาเป็นครูเป็นครูมาส่งเฮาบางทีล่ะ
อันแบบที่ เป็นงัวเทียมเกวียนแบบคือสมัยโบราณ
เออเออแบบโบราณเฮาตะกี้แต่ว่างัวน่ะตัวให้ญ่แห้งแห้ง
โอ ค่ะ อืม
ระวังเด้อว่าซั่นว่างัวสองตัวนี่มันฆ่าคนตายมาแล้วได้ผู้หนึงเหมือนว่า
เพิ่นเอิ้นออกมาใส่
เออจากมาส่งเจ้านี่ตายแล้วได้คนหนึ่งว่าซั่นเฮ้ยเอาศูนย์ใส่บ่
อืมเอาศูนย์ใส่ตัวใดน้อบาดนี้
ค่ะ
จังว่านี่ล่ะ ใส่ละพันเมียละซ่าผู้ใดก็ว่าให้เบิ่งแน่อย่าบังหลายให้เบิ่งแน่งามปานใดนี่เขาก็ว่านะเฮ้ยดอก
เบิ่งแซวๆบ่บาดนี้
ค่ะ
คนนั้นหลายแห้งเบิ่งเฮาน่ะวันสาเฮ้ยเฮาก็ย่างมั่งซั่นเด้อย่างมันสะพานน่ะ
โอ้ค่ะ ค่ะ
คนเบิ่งทั้งสองขอข้างเต็มเบิดเลยยังว่า
อืม หรือว่างัวนี่ก็สิเป็นสี่
บัด
ฆ่าคนตายก็สิเป็นศูนย์จั่งซี้ได้บ่ค่ะ
เฮาพระ คันเฮามักก็บ่เฮามักศูนย์สี่ห้าเลยเดี๋ยวนี้
นี่แมน
ก็สิว่าศูนย์สี่หาเนาะก็คิดมักนำกันเพราะว่า
แมนค่ะ
มันสำคัญจุดสำคัญที่สุดก็คือนุ่มกับหำ
ค่ะ
นั่นติละเฮาแปลเป็นศูนย์สี่ห้าในใจเฮาแต่
ค่ะ
นมมัน
ว่าเฮา
ค่ะ
ก็สิเป็นศูนย์หรือว่าหนึ่งจังซี่ก็ได้
เป็นศูนย์ก็ได้เป็นหนึ่งก็ได้หำนี่ก็คือหา
บ่เพิ่นว่าเพิ่นว่างัวคนนะงัวเพิ่นนะเฮ้ยเคยส้นคนตายน่ะนะระวังให้ดีเด้อเพิ่นว่าเนาะเพิ่นบอกเฮา
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ค่ะค่ะ
อืมตายนี่ก็คือศูนย์ก็ได้เนาะ
นั่นล่ะงัวเทียมกันเป็นสี่กับห้าเฮ้ย
ค่ะค่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
เฮาเลยแปลซะตัวนั้นเด้อ
สี่
แต่ว่า
อืม
ห้าศูนย์
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้าศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า ค่ะ
นึงงานฝันน้อยๆยังถือลอตเตอรี่เสยอยู่
อืม
ศูนย์
ค่ะถือลอตเตอรี่ได้จักใบบางหันนั่น
บ่ถือเลขโอ้บ่ซื้อพ่อบาทว่าเจ้าของบ่ฝัน
ศูนย์สี่ห้าเนาะ
แต่ว่าก็ถือ
ถือลอตเตอรี่สองใบ
ถือลอตเตอรี่ค่ะถือลอตเตอรี่สองใบเนาะ
ที่ ที่แน่ๆนี่ก็คือตัวเลขลอยมานี่ล่ะเนาะ
ค่ะค่ะ
เนาะ
ชัดเจนหับเอา
เออ
ค่ะ
รับเอามือรับทีละ
ซื้อ ซื้อสี่เจ็ดไปเสี่ยงหกห้า
หกห้าค่ะ
เออก็ฝันตัวนี้
ฝันว่าได้เป็นเมียพระราชาเซ้ย
แม่น
คนมาหับเขาเวียงเขาบ้าง
พระราชาแบบรอเฮ้ยเอ้ย
ค่ะ อื
เฮาว่าหน้าตาคมเขามันจะได้หำเจ้าจะมานุ่มคือนุ่มข่อยแท้เฮาว่า
ม ยาวคือกันว่าซั่นบ่
ยาวซ้ำกันติละเฮ้ย
โอ้สำคัญแฮงตัวนี้
บ้านนี้พระสนมพลไปส่งเฮาเฮ้ยหำกะยันมาซ้ำกันกับพระราชายืนทั้งสองข้างหำสี่หน่วยเนาะ
อืมค่ะ
เฮ้ยซ้ำกันแต่ว่าหำตัวนี้ดำหำพระราชาขาวจนพู
อืมบาดนี้ก็ยังมาฝันซ้ำต่อคืนใหม่มานอนมาฝันอีก
แม่นยังพันตัวเก่าอยู่
แล้วมันสิเป็นหาศูนย์
มาฝันเรื่องเก่า
นี่ละกระสุนสี่ห้ากระแปลกมาสามตัวนึงกัน
ตัดเอาเนาะ
ตัดเอาไป เอฟ ซี เพิ่นตัดเอาตัว
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าสี่เจ็ดมันแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
ค่ะเพราะว่าเห็นเป็นตัวเลขลอยมาเนาะ
ถูกต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเรื่องราวความฝันก็คือสิมีซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับแนวทางค่ะขอบคุณค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของหน้าสมปองค่ะค่ะหน้าสมปองนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นเด็กลอยมาตัวแรงจึงคืงเพิ่นว่าเนาะค่ะค่ะเพิ่นก็ฝันว่าเขามาแห่แหนเนาะค่ะแห่แหนเอาไปเป็นเมียพระราชาเพิ่นว่าเนาะค่ะเอางัวเทียมเกวียนมาแห่แหนเอากลางลมกลางหยังมาหลายๆคนเพิ่นว่าเนาะค่ะปูพรมพร้อมเพิ่นว่าเนาะค่ะค่ะเพิ่นฝันมื้อแรกเนาะค่ะหลังจากนั้นเพิ่นก็ฝันซ้ำตื่นมามื้อใหม่มาเพิ่นก็ฝันเรื่องเก่าค่ะฝันเรื่องเก่าอีกค่ะเพิ่นก็ฝันว่าเขามาแห่เอาเพิ่นเนาะค่ะไปเป็นเมียพระราชาค่ะค่ะตัวเลขของเพิ่นเนาะค่ะก็สี่เจ็ดคือเลขลอยมาตัวแรงจริงคืนค่ะหกห้านี่ก็คือเลขเสียงเนาะค่ะหกห้าอายุหน้าสมปองก็ห้าสิบเจ็ดย่างเข้าห้าสิบแปดค่ะศูนย์สี่ห้าก็คือว่างัวเทียมเกวียนมาเพิ่นว่าเนาะค่ะค่ะวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของนาสมปองเนาะค่ะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลข
ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ